เกิดอะไรขึ้นกับการแต่งหน้าปารีสแฟชั่นวีค Dior กับหลิงหลิงคอง จะหวานเตาะติด glam แค่ไหนไปดูกันเลย เริ่มด้วยโทนเนอร์เตรียมผิวให้พร้อมกับความชุ่มชื้นใช้อายแชโดว์น้ำเพื่อความติดแน่นทนนาน
เผ็ด ใช้
ตามด้วยสีฝุ่นที่เป็นสีชมพูอมตุ่นๆใช้อายแชโดว์สีเข้มเขียนแทน
ตุน
liner ต้องการให้
คือ
liner นั้นดูฟุ้งๆพยายามต่อยอดจากชุด
พย
สีขาวลายดอกไม้ที่มีความเบาสบายเลยจะเน้นไปทางลด
เลย
contrast บนใบหน้า เพื่อให้ทุกอย่างนั้นดู soft และไปทิศทางเดียวกับชุด shimmer สีเนื้อบนเปลือกตา จะช่วยในการกระจายแสง เน้นแก้มให้ดูมีอุณหภูมิตรงกลางแก้มและกลางจมูก ตามด้วยสีปากชมพูนูดนี่แหละสีลิปลิ้นกระต่าย ปิดท้ายด้วยการปัดไฮไลท์เพื่อความฉ่ำ glow สู้แสง และลุคที่ได้คือหวานมากคุณแม่ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ออกเดินทางกันเลยค่ะจากโรงแรมแชงคลีล่าไปณสถานที่โชว์สวนตุยละลีรูปหน้าคือปึ้งปึ้งโอเคสบายใจมากพี่ลิงสวยรับกล้องเกตตี้สุดๆคือตื่นเต้นมากๆอ่ะเพราะเป็นโชว์แรกของโจนาธานอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยทำให้
และ โอ คือ อยาก
Dior ไปทิศทางไหนสื่อรุมไม่หยุดทั้งไทยและเทศคือฉันชอบชุดมากเป็นคน
สื่อ คือ